กิดพลังอย่างเงี้ยครับ ถ้าทำแบบนี้ได้นะคลิปท่านจะสุดยอดมาก ผมยังไม่สามารถจะ ตีไข่แตกตรงเรื่องเหล่านี้ แต่รู้นะขาดไปสี่วันห้าวัน ช่องประสิทธิภาพแดงหมดแล้วครับ เปอร์เซ็นต์เกือบเต็มร้อยทั้งนั้นนะ เปอร์เซ็นต์ผมอะมันมันทางสะดวกก็เข้ามาพูดคุยกันได้ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็มันเป็นที่ระบบผมไม่ได้แท็กใครเลยนะผมไม่แท็กใครผมก็คุยทั่วไปของผมไลฟ์สดนะซึ่งส่วนหนึ่งก็จะขึ้นหน้าโปรไฟล์อีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่ ตรงช่องแจ้งเตือนเนาะตรงนั้นนะครับ จะเป็นอาหารสำเร็จรูปมานำเสนออย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นคลิปเกี่ยวกับถ่ายท้องทุ่งนาเนาะ หรือเป็นคลิปตลกอะไรก็จะลำบากนิดนึงมาชมเขาก็เพลินดีนะ เหมือนเราไปเปิดชมคลิปเพื่อนๆนะครับ ถ้าไม่มีเพลงมันเหมือนมันจะเงียบๆเนาะ เยอะแต่เวลาเราพูดอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีคนชมเนาะ เออนั่นแหละ อืม โอ้ยหายไปเยอะแล้วสิท่านทนายลบลบเพลงออก ผมขออนุญาตทักกันนะขออนุญาตทักกันนะครับ รู้สึกมันไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ นะครับนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาฟังเนาะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับทักทายยามเที่ยงเก็บเวลานะครับก็ท่านสะดวกก็เข้ามาพูดคุยกันได้ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับก็มันเป็นที่ระบบผมไม่ได้แท็กใครเลยนะผมไม่แท็กใครผมก็คุยทั่วไปของผมไลฟ์สดเนาะวันนี้ไม่เห็นนะไม่เห็นหน้าโปรไฟล์ผมไม่เห็นคลิปอะไรขึ้นเลยครับวันนี้ไม่เห็นหน้าไม่เห็นขึ้นคลิปนะ อืม ดังนั้นผมก็เข้าไปทักทายบางครั้งผมผมบางท่านผมก็ เอามาเรียนรู้มาประยุกต์ใช้อย่างเงี้ยครับมันก็มีหลากหลายมันคง มัน เออ มันโอเคนะมันใช่ก็มีหลายคนนะครับที่ชมของผมเราไปทำแล้วก็บอกมันโอเคมันใช่อันนี้ผมแค่นี้ผมยิงที่ผมก็ดีใจนะ ดีใจดีใจว่า ที่ทำมาแล้วมันสำเร็จก็เอามาให้หลายท่าน ได้ชมได้ฟังแล้วก็ลองไปใช้ต่อ บางท่าน
นะครับ
ครับครับ
ผมขอ กุญแจสำนักงานครับ
ใจยัง
กุญแจนี่ครับ
ของพี่ไอไอทะเลอีกอันหนึ่งก็ไม่เห็นไม่เห็นขึ้นเหมือนกัน ทุกทีจะขึ้นหน้าโปรไฟล์ผมตลอดก็งงๆเหมือนกันว่าเออหายมันมันได้แต้มดีอ่าแต่ปัญหาของผมก็คือไม่ค่อยไม่มีเวลามามาไลฟ์เท่าไหร่อืม ต้องแอบไลฟ์ ตอนเย็นก็ไม่ได้ไลฟ์ สนุกสนานนะครับก็เป็นกำลังใจให้ หลายท่านที่เข้ามาฟังนะครับก็มาชมนะครับก็เป็นความรู้ก็นำไปใช้ดู ขายมุกมุกตลกมุกเฮฮามุกสนุกมุกอะไรเงี้ย ผมนี่ยัง ไม่ค่อยออกเลยอย่างนั้นนะฮะ ขาทนายก็มีมุกตลกมีอะไรมุกเฮฮาน่ารักอยู่ ขายได้ขายได้ทนายขายได้อยู่นะทำคลิปใหม่ที่มันเป็นคลิปแสดงตัวตนเราไม่ต้องใช้เพลงอ่ะ ใช้คำพูดทนายก็พูดแบบน่าน่าสนใจอยู่ท่าน ทำคลิปที่มันหลากหลายมากขึ้นไม่รู้จะทำได้ขนาดไหนนะ <laughs> ก็พยายามเนาะแต่ คลิปที่ถนัดก็ก็เกิดการผสมผสานเรียนรู้นั่นเองนะครับก็ก็นำเสนอผ่านสื่อไปนะครับก็ให้หลายท่านได้เรียนรู้ร่วม อย่างเงี้ยสังเกตดูเวลาเราใส่เพลงอะไรเพลงดังๆเพลงที่มันสนุกสนุกหน่อยดนตรีอีสานอะไรพวกนี้รู้สึกว่ามีคนชมเยอะนะ มีคนชม เนี่ยนะ จะขาดช่วงเมื่อกี้เองนะครับเช้าผมก็ไปประชุมมานะครับก็แอบเล่นนิด <laughs> นะครับแอบเล่นในก็ได้งานเนี้ยอยู่หน้ารถอยู่ห้องล็อกหน้ารถเปิดครับ
พอดีวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ผมจะมาเว้น
อ๋อโอเคครับ ของพี่ไอไอทะเลอีกอันหนึ่งก็ไม่เห็นไม่เห็นขึ้นเหมือนกัน ทุกทีจะขึ้นหน้าโปรไฟล์ผมตลอดก็งงๆเหมือนกันว่าเออหายไม่เยอะยอดวิวอาจจะไม่น่าสนใจเท่าไหร่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีตอนพักเที่ยง ผมก็เพิ่งมาสวัสดีสวัสดีพักเที่ยง สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับกดไลค์กดแชร์ให้ นะครับวันนี้วันพฤหัสสวัสดีครับพี่กิติพรผู้เชี่ยวชาญนะที่ผ่านสร้างรายได้ ท่านก็แนะนำว่าให้พยายามทำคลิปที่มันหลากหลายอะครับหลากหลายแล้วก็เป็นตัวตนได้นะครับงานเยอะนะครับก็เข้าบ้านเนาะมีภารกิจงานที่บ้านอีกนะก็ใช้เนี่ยตอนกลางวันตอนเช้าก็ตื่นสาย <laughs> ยากๆผ่านมาหมดแล้วเหลือด่านไม่ยากละสบายมาก นะครับเดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้ เนาะมาทักทายนะมาทักทายมาพูดคุยมีเวลาก็มาแวะเวียนมาทักทายกันได้ยินดีครับขอบคุณมากๆผมก็ทักทายทุกท่านทั่วไปอะครับ แค่แค่เราคิดเรายังบอกเราทำไม่ได้แล้วประมาณเนี้ยเราปิดกั้นตัวเองไปละเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรผมก็เลย นะครับ ให้ดาวมาเป็นกำลังใจ นะครับรายได้ก็เขาก็แจ้งตลอดทุกเดือนแหละครับทางเฟซทางไอนะแจ้งรายได้ว่าเออเป็นยังไงส่งเป็นครับสองวันนะฮะมีผู้ติดตามแป๊บเดียวเองก็เต็มหมดละผมอ่ะ ก็นั่นแหละมันก็เพื่อนที่เข้ามาทักทายมาพูดคุยเนาะมันก็เป็นเพื่อนกันสร้างเติมนั้นแล้ว ครับก็ต้องขออนุญาตลงก่อนนะครับ พอดีได้เวลาทำงานละลูกน้องมาตามละทำนี้ก็ ในช่องแจ้งเตือนก็มีเพื่อนๆมาทักทายเยอะเลยนะครับวันนี้ผมก็รู้สึกตอบทันนิดนึงอันนี้นะก็ตอบไปหลายๆท่านเกือบครบหมดเลย นะครับก็สู้ๆเด้อทนายเป็นกำลังใจให้ครับเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะมันต้องสำเร็จแน่นอนเพราะว่าหกหมื่นนาทีไม่ค่อยได้ทำนะครับผมว่ากะว่าวันนี้เดี๋ยวตอนบ่ายจะทำสักคลิปหนึ่ง เช้าก็ถ่ายไว้ถ่าย <coughs> ถนนถ่าย เราผมได้ก่อนผมก็จะไปลบเอา ตอนนี้ผมไม่ได้ผมก็ใส่เพลงผมว่าใส่เพลงมัน work อยู่ เพราะว่าไอ้ก็มีหลายๆคนเขาเข้าสวัสดีครับ สบายดีนะครับพี่สวัสดีปีใหม่เด้อ อะไรประมาณเนี้ยอืมแต่ตอนนี้เรามาถึงขั้นนี้แล้วสู้แล้วครับ ต่อไปเราก็ไม่ต้องใส่ละเพลงเนาะ แต่ผมคงยังใส่อยู่ฟังหรือยอดวิวเยอะๆเขา create ได้เก่งนะครับเก่งหลากหลากหลายรูปแบบ หลากหลายรูปแบบจริงๆยอมเป็นอาหารสำเร็จรูปมานำเสนออย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นคลิปเกี่ยวกับถ่ายท้องทุ่งนาเนาะ หรือเป็นคลิปตลกอะไรก็จะลำบากนิดนึงขายออกอย่างเดียวก็คือ ขายเสียงขายประสบการณ์แค่นั้นเอง ถ่ายทอดเทคนิคความรู้แค่นี้เองที่ทำได้ส่วนเป็นตลกที่ก็บอกว่าให้มันมีความหลากหลายครับ ให้มีความหลากหลายในการทำคลิปนะครับก็จะพยายามทำคลิปให้มันหลากหลายที่ผ่านมาทำคลิปพูดคุยกันได้ นะครับพูดคุยกันได้ นะครับก็จากประสบการณ์นะครับที่ผ่านมาผมก็เน้นการทำสื่อสารเชิงความ นี่นะ จะขาดช่วงเมื่อกี้เองนะครับเช้าผมก็ไปประชุมมานะครับก็แอบเล่นนิด <laughs> นะครับแอบเล่นนะครับ ครับผมก็เพิ่งทานข้าวเสร็จ <coughs> นะเหลือประมาณสิบกว่านาทีทันอยู่ นะครับเก็บแต้มอย่างน้อยก็ได้หนึ่งคนละมาฟังผมอยู่ <laughs> เป็นเป็นคนหลักมาฟังผมอยู่หนึ่งคนละ คอมเมนต์เพื่อนเยอะครับการทำคลิปนี่ไม่เยอะ บางครั้งยังไม่ค่อยมีเวลาดูคลิปเลยเมื่อวานตอนเย็นผมเลิกงานไปผมก็นั่งนิดละหน่อย อย่างเงี้ยครับก็สะสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ผ่านขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมากแต่ เห็นหลายท่านบอกว่าไลฟ์สดเนี่ยมัน เป็นเนื้อหาเขาเขาแจ้งนะไหมครับ เขาเช็คเนื้อหาออกแต่เวลาได้มันก็ผ่านแล้วนี่ถ้าเราเคลียร์เนื้อหาได้เราก็ไปลบสิอันไหนที่มันมีปัญหาเราลบเมื่อกี้ทานข้าวอยู่ นะครับเมื่อกี้ทานข้าวอยู่ก็เลยมาทักทายนิดนึง เก็บแต้มนะครับเก็บแต้ม ก็เลขเปลี่ยนผมอยู่น่าน สวัสดีครับคุณตุ๊กตุ๊กสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมอยู่น่าน แต่ตอนนี้ผมทำงานประจำอยู่ประชุมอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ทำอีก วันเสาร์วันอาทิตย์ก็อยู่ในสวนอีกนั่นแหละครับก็ตามสภาพ นะครับแต่ถ้าเป็นคลิปที่มันไป ถ่ายทอดเรื่องทำอาหารเราก็ทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเช็คนั่งดูอันไหนที่มันเป็นเพลงลบทิ้งเลยผมก็คงถ้าผมผ่านผมก็คงลบทิ้งอะครับไล่ลบไปทยอยลบไปแหละครับ เนาะ แล้วก็พี่ก็บอกว่าให้มันมีความหลากหลายครับ ให้มีความหลากหลายในการทำคลิปนะครับอืมก็จะพยายามทำคลิปมันหลากหลายที่ผ่านมาทำคลิปประมาณเนี้ยพี่ตุ๊กๆเพราะว่าผมทำเต็มเวลาไม่ได้อืมบางท่านที่มีเวลาเนาะทำเช้ากลางวันเย็นแถมก่อนนอนอีกแสนนะ หลักแสนหรือหลักล้านอย่างเงี้ยครับโอ้โหผ่านแล้วครับ ทุกวันในหลักยอดวิวเราหลักสิบหลักร้อย <laughs> ลักษิ นี่นะ จะขาดช่วงเมื่อกี้เองนะครับเช้าผมก็ไปประชุมมานะครับก็แอบเล่นนิด <laughs> นะครับแอบเล่นในก็แล้วสั้นอย่างเดียวคิดอะไรได้มาผมก็พูดพูดแล้วก็เออใส่เรียวลงแค่นั้นเองนะคอนเทนต์ก็อาจจะชัดมั่งไม่ชัดมั่ง ก็ตามสภาพไปเรื่อยๆว่างก็ทำ ไม่ว่างก็ไม่ทำ <laughs> แต่คลิปก็ทำตลอดคลิปนะทำตลอด <laughs> เก็บแต้มเก็บแต้มก็สวัสดีนะครับพักเที่ยงวันนี้ ก็ทานหมูกระทะอีกวันหนึ่ง นะครับทานหมูกระทะอีกวันหนึ่งผมไปชมคลิปเข้ามาผมก็ก๊อปปี้เข้ามาแหละครับแต่ผมมาทำก่อน มาทำแล้วมันโอเคผมก็แบ่งปันแบ่งปันอย่างเงี้ยครับซึ่งเป็นนะ เมื่อไหร่จะถึงร้อยเพราะว่าร้อยใช่ไหมถึงจะตอนนี้กำลังได้สิบเองเหลืออีกตั้งเก้าสิบ <laughs> ก็ แค่แค่เราคิดเรายังบอกเราทำไม่ได้แล้วประมาณเนี้ยเราปิดกั้นตัวเองไปละ